ก่อนดูคลิปอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ
Welcome to your one-stop Yordle shop. I'll cover all your Spirit Blossom Festival needs. Share the magic with your friends.
มันวิ่งไวจังไง เอ้ยแล้วเราไม่เปิดไมค์กันนะ
นะ
Home guard home guard วิ่งเร็วเข้า home guard
ไอ้โอกาส
แบบ ค่อนข้างดีเลย
เอ้ยตีไม่ได้ตีไม่ได้มันยืนซ้อนกันกูตีไม่ได้อ่ะ
เอาฟิโอล่า เฟิโอล่าแตก
Every time it's no less strange.
ชาโดว์รันเนอร์เลยไอดีเวน
โอ้ย
ตอนนี้มีจันหน้าด้วยเหรอ
นั่นน่ะดิ
ชาโดว์รันเนอร์กับรีเวนแม่งอย่างโกงเลยเฮีย skill แม่งขยับเลื่อนทุก skill เลยไม่ได้ดูตรง
อะไร
ไอ้
ทำไมเจอเซนน่าเลยวะ
เมสซี่กับผู้ประกาศข่าวตีกัน
กูเลยอยากเล่นบ้างอย่างเงี้ยเซนน่าแต่กูไม่เคยได้เล่นสักที
ตัวนี้กลับไม่ได้ โดนเมียสมา
ไอ้เดี๋ยวกูโดนอะไรอ่ะทำไมกูขยับตัวไม่ได้เลยเมื่อกี้
นั่นแหละปัญหาระดับจักรวาลเว้ย ตายเลย <laughs> ไม่ได้ออกของคีแต่คีร้อยแล้ว
โอ้อะไรวะน่ะ
ไอ้เหี้ยกูโดนอันนี้ตายอีกอะ
เจอกู
Come back if you need more.
แต่ถ้าดูดเลือดไม่พอคุณต้อง ดูดเลือด
เดี๋ยวเลยพอ
มาให้ดูดเลือดหน่อย
สวยพี่ สวยครับพี่โจ ไม่ได้ขยับ สงสัยต้องออก เมื่อเคลลี่ซิมิต้าแล้ว ก่อนหน้านั้น ต้องออกไออีก่อนไหม ไม่ดิ นาวรี่ก่อน
ดูดเลือดก็จริง
ที่กูเบื่อไอ้เหี้ยรีเวนว่ะไม่กูวิ่งหนีมันไม่ได้เหี้ยก็ฝั่งเราเวท
เราแม่งวิ่งโคตรไว
สามตัว Shadow Runner มันไม่มี cooldown อะดิมันไม่ได้เหมือนอันนั้นน่ะ
ไม่เหมือนโอกาสที่โดนตีแล้วมันจะอยู่ ถ้าคุยกับกูหน่อยไหมชนะ
เฮ้ยมึงรอดได้ยังไงวะ
วิ่งวิ่งไวอะ
เออตาย
โอ้
เฮ้ยแฟดโอ้โหกูตายเหี้ย โอ้ย ออกไป เหี้ย แฟดกันสองคนเลยโอ้รีเดมอีก
น่ารำคาญชิบหายเลยริเวนอะ
นี่เป็นเนี่ยน่ารำคาญจริงแบบความน่ารำคาญกูให้เลยเต็ม200เหี้ย
เจอกูในสต็อกกิ้ง
โอ้โหกูจิ้มอีกครั้งหนึ่งไม่ติด ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โห อันนี้มันดีใช่ไหม มันดีบอกว่าวะ ไม่รู้ว่าดีไม่ดีเดี๋ยวกูหยิบมาละ
อีลิซึมอ่ะ
ไม่รู้ว่าดีไม่ดีแต่ทหารทรายกูตัวใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยทำไปเล่นไป
เขาก็ได้ไปเมื่อ2 วันก่อนไม่ใช่เหรอเธอจำไม่ได้อะ
ทหารทรายกูตัวใหญ่
เก็บเลือดไป
กูเนี่ย กูยอมอ่ะ นะ นะ เออ
เอากูอีกแล้วเอากูอีกแล้วเอออ๋อไอ้เหี้ยกูว่ากูมันไอ้เหี้ยรีเวนมีปัญหากับกูแล้วแหละ ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วไม่รู้ว่ากูไม่ตายสักทีแทงอินทีไป3,000เลย
<laughs> ถามจริงโอ้โหตัวโคตรใหญ่เพิ่งสังเกต
เออ
พี่โจตัวโคตรใหญ่เลยพี่ ไอ้นี่มาทำไมเนี่ย
ไอ้ฉันหน้าหลุด
กอดไหล่
ตัว 4,000แล้วนะ4,000เลยเพิ่มขึ้นเรื่อย
กอดไหล่แล้ว
ๆตาย เฮีย เฮียตายทีก็ตัวหดเลยไอ้เหี้ย
กอดไหล่เลยทีเดียว โอ้ยเจ็บ เอา
เหมือน
ลิลิกเกิดพอดี
หวังได้เอาไม่ทองไม่ว่าเป็นลุงอะไรเหี้ย เออ เฮียไม่มีอันตีอะอยาก
เอส
ใส่ตอน
เพื่อตาย
โอ้โหเชี่ยสวยจัด
ไว้ดิจันหน้าเข้ามาผลัก
เดี๋ยว เออ
โอ้ยเชี่ยเอ้ย
<laughs>
เอามันแฟดด้วยนะเอสซิโอเปียแฟดด้วยนะ
แฟดทำไมวะ
เออ อยากได้คิว
เออ
เฮียพี่กูก็จะยอมตายแล้วจะได้ออกของออกก็เป็นสักที
อยากได้คิว
กี่สแต็กแล้ววะเนี่ยโอ้โหเลือด1,000อะ
นี่มันเสียแฟด
เมียนเลย โอ้ค่อยๆฟันค่อยๆฟันเรื่อยๆโอ้ยเหี้ยเธอทุบทีเดียวไปหมดเลยเหี้ย
ไอ้เฮียเมื่อกี้กูโดนตันเลยแต่ว่าโคตรนานเลย ที่โดนตันโคตรนานเลยน้องเงี้ย แบบไม่ได้ขยับเลยอะ
ไม่แกสนใจกูเลยกูยืนตีอยู่ข้างหลังแบบ
easy เลยดิ
ลากมันมาเล่นกับเรา ขอเรียบกูดิมา ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งขัด
ไม่ โดนกูติดที่เบรกแล้วเนี่ยเนี่ย
โอ้โหแฟดอีก โอ้ยเหี้ยเอ้ยรำคาญเลยโยเน่เนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยจิ้มแม่งไม่ตายแม่งมีฮิวไอ้สัตว์เดี๋ยวกูไม่มีตัดคิวเลย เจอกูแน่
โยเน่
เจอกูไอ้เหี้ยกูได้คิงมีไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
ไม่ใช่โยเน่ นี่เว้นแม่งน่ารำคาญจัดๆเลยเป็นลุงเหรอ ไอ้โจ
เฮ้ยเฮ้ยพี่โจเขารู้จักพี่เหรอพี่
เอ้าคนรู้จัก
มันรู้จักแต่ว่ามันแค่ด่าเพราะว่า มัน
อ๋อโอเคโอเค
พี่โจเขียน
โอเคโอเค
เออโจ โจเอง
แต่เป็นคนไทยอะเนาะ
เออเป็นคนไทย
แล้วเข้าไปจักสันนะ
เรียกคนไทยกูไปแล้ว
An enemy has been slain. เนี่ยกูตัวดิเหี้ย
เอาตัวอะไรไป
เซ็ต
อ๋อ เซตมันจะสู้ยังไงอะเอาเซตไปอะเซตมันสู้ไม่ได้อะ
ไม่ได้แล้วเซ็ตแทงอ่ะไอ้เหี้ย มีขอบแทง ยังไงก็ได้เหี้ยแค่ตัดเหี้ย
กู ยังมีอยู่กูยังมีอยู่ ยังมีอยู่ยังมีอยู่ไอ้เหี้ย แค้นไอ้สัตว์มึงหลายรอบแล้ว
ไม่ได้ผลพี่เอวเอามาพิมพ์ซึมมา
ช่วยหน่อย
กูมีตัดอิวแล้วแต่กู
ช่วยที
W ไม่โดนไอ้เหี้ย
โอ้ยแม่งพุ่งติดอีกพุ่งติดนี่ เมจิกไหนรีโม
พี่โจทำอะไรสักอย่างพี่เตะบอลอัดหน้ามาที่ เตะบอลอัดหน้ามาที่
มันช่วยอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
เออ
skill ก็
ใครก็ตามที่มันก้าวเข้าสู่ Realm of Death มันต้องตายเท่านั้นเถอะ
โอ้ยโอ้ยโดน slow โอ้ย โอ้ย
อะไร
โอ้ยไม่หยุดโดนไม่หยุด
เออเออ เออ
จะน่าฆ่าตาย
โดนจะหน้านกใส่ตายแล้วนะ จริงด้วยไอ้เหี้ย
นั่นไง เออ ก็ตามที่มันก้าวเข้ามาใน Realm of Death ของเขามันต้องตายเถอะ
ใส่แล้วบอก ริเวนแม่งน่ารำคาญไอ้เหี้ยริเวนจะซื้อรูนคิงด้วย
โอ้มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ
มาฆ่ากูอะ
ขอเรียกคุณมาก ไปเลยขอเรียกคุณมาก
มาคุยกับกูดิ เก่งเหรอ เก่งเหรอ
โอ้ยโอ้ย
ดึงเหรอ
กดผิดไอ้เหี้ย
คูเอลตี้เหรอ
ไออีไม่ใช่คำตอบ
รำคาญจัง เอาอะไรมาสวิตช์เซฟยังไงนะ
น้องอย่าเพิ่งจอยพี่ขอญาตเอาคิงมีก่อน
เอาดิเอาดิมึงไม่สนใจกูว่า skill damage กูเรื่อยๆอ่ะ
ขอเอาคิงมีก่อนขอเอาคิงมีก่อนไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งจบ
damage กูได้เรื่อยๆอ่ะเอาดิเอาดิ
ไม่
ไอ้ฟิโอล่ามันไม่
คิงมีคิงมีคิงมีก่อนกูจะเอาไปเอากูจะไปเอากูจะไปเอา
ฟิโอล่าไม่ไหว เอาครับ
ไม่ต้องตีไปให้มันเคลียร์ creep ให้มันเคลียร์ creep ให้มันเคลียร์ creep เฮียแล้วมันไม่เคลียร์ creep ด้วยไอ้สัตว์คิงมีกู
ไม่เคลียร์คิวอันนี้มันจะเคลียร์คน
เคลียร์คนเนี่ย
คิงมีกู
เอาตีไปตีไปตีไป
เอ
เออ
อกูได้ละได้แหละ
เอาเฮียอินที่เกิด
ซิมดีออฟวอร์ไอ้เหี้ย
นี่เอาบอ
ดีดี
โอ้ยเฮีย damage output กู8,000นะเจ๊8,000ใน12,000กูโดน damage 8,000เออ damage output 12,000 ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูได้คิงบัตรเทอร์เตอร์ damage ได้เพิ่มเป็น108ไอ้เหี้ย